ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับดักครับสวัสดีครับพบกับผมดราก้อน ชาเเนลนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่านไม่ออกนะครับไม่ใช่เกมอ่านไม่ออก ผมอ่านที่มันไม่ออกเข้ามาเข้าเรื่องเลยครับผมไป อ่าครับ อืม อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็อย่าสนใจมันเลยครับอ่าก็เลยหมดครับหลังจากที่เราหายไปนานนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมหายไปไหนนะครับผมก็ทำงานครับผมมีงานทำแล้ววันนี้อยู่ซึ่งส่งงานยาครับผมก็เลยไปอัดคลิปนะครับผมห่างหายไปนานมากวันนี้ผมจะกลับมาแล้วนะครับผมอ่า ก็รอนะรอรอรอ ครับผม ช่วงนี้นะครับอาจจะไม่สบายด้วยแล้วทำงานด้วยนะครับ ซึ่งใครที่บอกว่าผม หายไปแล้วนะครับผมกลับมาแล้วนะครับ ก็ลำโหลดครับ ทำไมนานจังวะ แป๊บหนึ่งนะครับ เออผมว่าผมจะให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงคลิปนะครับก็ ลงคลิปนี้ไปกันนะครับผมสวัสดีครับ ขอจบ และใครที่ชอบช่องแล้วก็ก็ลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์คลิปนี้กันไปด้วยนะครับ และผมและใครอยากรู้ว่าผมลงคลิปอะไร กดติดตามแล้วก็กดที่ระฆังเลยนะครับผม ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ครับกระทืบไลค์เลยนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ